สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iBoss Special อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จัดงานเยอะแยะสำหรับผมนะครับ ดาบตำรวจเจริญปานพรหมาสวัสดีทุกท่านทุกท่านสวัสดีครับ ทั้งที่อยู่ทางห้องส่งนะครับ แล้วก็อยู่ทางบ้านที่รับชมได้ทั่วโลกนะครับ ก็ก่อนอื่นครับก็ต้องกราบขอบพระคุณท่าน นะครับพระราชาวันษาที่ได้ได้เปิดบริษัท มาแล้วปีแล้วก็ทุนทะเบียน ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมใหญ่พวกเราครับได้ปรบมือให้กับท่าน ซี อี โอ ดังๆหน่อยครับ แล้วก็คือ ธุรกิจนี้ก็เราคือท่านทำเป็นแบบครอบครัวพวกเราก็ทำเป็นแบบครอบครัวเช่นกันก็ ท่านได้เชิญน้องของท่านเข้ามาร่วมด้วยมาเป็นการตลาดที่ยอดเยี่ยมมาเป็น Managing Director ครับก็คือท่าน เอ็ม ดี อำนาจวรรษาแล้วก็ตอนนี้ท่านอยู่ที่ เอส เค โอ หนองบัวลำพูร่วมกับท่าน อี ซี ประสิทธิ์สอนแสงโปรบมือให้ท่านดังๆหน่อยครับ ยอดเยี่ยมครับก็ก่อนนี้ครับแนะนำตัวเองครับหลายๆคนรู้จักกันครับผมดาบตำรวจเจริญปานพรมาครับ หลายๆคนที่ยังไม่รู้จักก็แนะนำตัวเองก่อนว่าเป็นใครมาจากไหนครับ ก่อนที่จะเจอธุรกิจนี้ครับทุกท่านก็เริ่มต้นจากขี่กระบะเก่าๆ Isuzu เอส แอล นะครับทะเบียนบชหนึ่งสองแปดศูนย์นะครับซื้อมือไหนจำไม่ได้นะครับตอนนี้แต่ว่าขี่มาขับขี่รถคันนี้มาสิบสองปีนะครับก็ ก็มีมี คือคือคนที่ชวนผมมาเนี่ยชวนด้วยคำพูดง่ายๆคือเป็น buddy กับผมนะครับผมหลายๆหลายๆเวทีที่ผมพูดคือท่านเป็น buddy กับผมอยู่ในกองร้อยตชดสองหนึ่งห้าอำเภอนางรองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือ ปัจจุบันนี้ครับคือคือท่านชวนผมง่ายๆเพื่อนเราจะพาเพื่อนไปไปไปดูโอกาสเราพาเพื่อนไปดูโอกาสดี มีโอกาสที่จะพาเพื่อนไปปลดหนี้ปลดสินมีรถมีบ้านมีเงินมีทอง คำพูดนี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนชอบ ผมก็เข้ามาดูกับท่านนะครับซึ่งซึ่งเล่าให้ท่านฟังก่อนว่าในตอนนั้นในปลายปีห้าสามเนี่ยผมเป็นหนี้สองล้านสามนะครับหนี้หนี้ในระบบนะครับหนี้หนี้บ้านล้านแปดหนี้สหกรณ์ห้าแสนครับก็ ขี่กระบะเก่าๆเงินเดือนเหลือ สองพัน เงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับเหลือ สองพัน ทีนี้ท่านทวีปเนี่ยเข้ามาคุยกับผมเนี่ยด้วยคำพูดนี้ แล้วผมก็เข้ามาดูผมเข้ามาดูด้วยสามเหตุผลครับท่านหนึ่งผมเข้ามาดูว่าวิธีการท่านบอกว่าหนึ่งไม่เกินสองปีทำเงินแสนเนี่ยผมอยากรู้ว่าวิธีการทำเงินแสนมาทำยังไงหนึ่ง กับข้อที่สองคือผมอยากรู้ว่าเงินแสนทำเงินแสนน่ะมันถูกกฎหมายไหมนี่คือเหตุผลที่สองกับสามคือถ้าเราไม่เข้ามาตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนทำไปก่อนเกิดไกลไปก่อนเราเราเราจะตามไหม ซึ่งเล่าให้ท่านฟังก่อนว่า ในช่วงนั้นครับผมสอบเข้าองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เนี่ยที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศผมต้องเรียนภาษาอังกฤษนะครับถึง เจ็ดแปด ปีนะครับถ้าให้ผมพูดภาษาอังกฤษก็พูดได้เลยนะครับตอนนี้อย่าง ตอนที่ผมเข้ามาทำธุรกิจนี้แล้วครับท่าน เอ็ม ดี อำนาจวรรษาก็โทรศัพท์เชิญผมก็มาเขียนบรรยายเป็นภาษาอังกฤษเป็นแผนการตลาดนะครับของบริษัทเรากับ Big Rich Program เนี่ยนี่เข้ามาคุยกับผมก็ ผมเข้ามาดูหลังจากนั้นก็ตัดสินใจทำโดยที่ว่าในช่วงนั้นก็สอบ ยู เอ็น ผ่านแต่ว่าคุณจันหอมไม่ให้ไปก็เพราะว่าถ้าเกิดไปก็อาจจะดูแลลูกเต้าไม่ไม่ช่วยกันไม่ไหวนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าผมเปิดเข้ามาดูโอกาสตรงนี้ ก็ต้องขอบท่านครับขอบพระคุณท่านเขาเรียกว่าพ่อบังเกิดเกล้าในธุรกิจครับพ่อบังเกิดเกล้าของผมครับคือท่าน Executive สามครับท่านดาบทวีปกับคุณลดาวันทวีเสียบขอเสียงหัวใจรัวให้ท่านหน่อยครับ แล้วแล้วพวกผมคือตำนานสามดาบท่านตำนานสามดาบคือ คือผมกับท่านทวีปเนี่ยก็อยู่ด้วยกันกับอีกบุคคลคนหนึ่งที่เป็นตำรวจรุ่นพี่ที่อยู่กองร้อยเดียวกันนะครับก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าขี่รถอะไรขี่มิตซูบิชิ แอล สองร้อย อ่าเห็นอยู่ว่าเหลือเหลือเท่าไหร่นะครับเหลืออยู่ร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยแล้วก็มาชวนท่านทวีปท่านทวีปก็มาชวนผมพวกผมคือตำนานสามดาบปัจจุบันนี้ครับ upline ของผมอีกคนที่ถัดขึ้นท่านทวีปขึ้นไปก็คือ ท่านดาบตำรวจสมพงษ์กับคุณลำดวนเทพสมบัติในตำแหน่ง Executive ที่มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่เกือบล้านบาทปรบมือขอเสียงรัวๆให้กับท่านหน่อยครับ แล้วก็ธุรกิจเราครับทุกท่านเราช่วยกัน อีกท่านหนึ่งที่คอยช่วยกันช่วยผมช่วยกับคุณจันหอมแล้วก็ช่วยทีมงานก็คือท่าน upline อีกคนคือ Executive One คือพี่เปิ้ลพี่โอพี่บุญเกิดพี่จันทิมามาซาครับปรบมือกับให้กับท่านดังๆอีกครั้งครับ แล้วเราช่วยกันคือท่านสุขุมสุโขที่เป็นเพชรในวันแรกที่ผมเข้ามาเนี่ย เขาบอกว่าคนนี้มีรายได้เป็นล้านต่อเดือนคือเราเรามองว่ามันไกลเกินตัวเราแต่ว่าหลังจากที่เราเห็นการการใช้ติดดินมานั่งกินข้าวกินอะไรกับเราเรารู้สึกว่าประทับใจนะครับแล้วแล้วที่ที่ลงไปเมื่อกี้ก็คือท่านสารวัตรจักรพัฒน์นะครับที่มารับตำแหน่ง Double Star แล้วก็มีท่านดาบอดุลแล้วก็คุณแม่ทองม้วนนะครับที่มารับตำแหน่งด้วยเมื่อกี้ครับ มีโอกาสได้ เชิญท่านสุขุมสุโขไปไปเยี่ยมทีมนครปฐมด้วยท่านก็มีโอกาสได้นั่งกินข้าวด้วยอันนี้คือเขาเรียกว่าติดดินจริงๆทีนี้ผมจะเล่าให้ท่านฟังว่า บี ยู จี และ บี อาร์ พี เนี่ยมันเป็นทางเลือกและทางรอดยังไงในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ สถานการณ์ปัจจุบันนี้ครับหลายๆคนเจอเจอวิกฤตเจอโควิด ที่ผมจะให้ท่านดูได้ดูว่า ทางเลือกและทางรอดในในยุคโควิดที่ท่านจะทำธุรกิจนี้ผมอยากให้ท่านดูภาพประกอบก่อนที่จะบรรยายดีไหมครับทุกท่าน ขออนุญาตท่านเอครับขอได้ดูดูดูภาพประกอบนี่ครับ นี่ครับท่านอำนาจวรรษาครับก็คือโพสต์เรื่องของท่านโมดีนะครับว่าบอกว่าเดี๋ยวค่อยทำวันนี้ยังไม่ว่างใช่ไหมครับเดี๋ยวค่อยทำงานต่างๆยังมากล้นใช่ไหมครับเดี๋ยวค่อยทำเป็นข้ออ้างของบางคนพาอับจนเพราะคำว่าเดี๋ยวค่อยทำใช่ไหมครับท่านศรีชนดังๆนะครับท่านครับนี่เป็นวลีที่ชอบมากท่านศรีชนครับอยู่ในธุรกิจนี้มาสี่ปีโดยไม่มีผลประกอบการแต่ปัจจุบันนี้ท่านเติบโตมากๆครับแล้วก็อีกต่อไปครับท่านเอครับเชิญครับนี่ครับ ธุรกิจเราผมบอกว่ามันเป็นทางเลือกและทางรอดปัจจุบันนี้ธุรกิจอื่นครับเขาเรียกว่าลงครับเลดาวเขาเรียกว่าต่ำลงมาแต่ท่านรู้ไหมครับ มีดารามีนักร้องเข้ามาในธุรกิจเรามากวันนี้ครับผมประทับใจ เจ้าของกุหลาบแดงใช่ไหมครับเนี่ยก็คือท่านอาจารย์สมจิตบ่อทองทำคนเดียวยังไม่พอยังไปชวนคุณอะไรนะ ที่เป็นนักร้องอีกด้วยคนอ่ะผมให้อาจารย์สมจิตดังๆนะครับได้ครับ <laughs> นี่ครับตอนนี้ธุรกิจเราครับ BUG and BRP ครับสุดยอดมากๆคือดารานักร้องนักแสดงหรือว่าเจ้าของกิจการใหญ่ๆเข้ามาทำเยอะมากอขออนุญาตดูภาพถัด นี่ครับคือเป็นทางเลือกและทางรอดอย่าง อันนี้ครับท่าน เอ็ม ดี ส่งให้ผมดูมียอดวิวดูข้างล่างดูมุมล่างนะครับ หกจุดหก เค ก็น่าจะเป็นพันเป็นหมื่นอันนี้คือส่งให้ผมดูเมื่อเมื่ออาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้คือผมให้ท่านดูว่ามันเป็นทางเลือกและทางรอดยังไงผมรับราชการตำรวจมาสิบเจ็ดปีครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แต่ท่านดูมุมตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตำแหน่งที่ รับตำแหน่งไปเมื่อกี้รายได้ สองหมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน เยอะไหมครับแบบนี้ ท่านดูนะครับลำดับที่สามตำแหน่ง leader สี่หมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งที่สี่ Bronze Star รายได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท Silver รายได้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทถึง สามแสน ขึ้นไปเนี่ย Gold Star ลำดับที่หกก็คืออย่างผมเนี่ยครับรายได้ตั้งแต่ สามแสน ถึง ห้าแสนหกหมื่น ลำดับที่เจ็ดครับ ซี พี เอส ก็คือ upline ผมเนี่ยท่านทวีปเนี่ยคือรายได้ตั้งแต่เขาเรียกว่า ห้าแสนหกหมื่น บาทขึ้นไปจนถึง หกแสน กว่าบาทเยอะไหมครับแบบนี้นี่คือเขาเรียกว่าเป็นทางเลือกและทางรอดลำดับที่แปดครับทุกท่านดูนะครับ อี ซี เอส คือท่านสมพงษ์เทพสมบัติรายได้หกแสนกว่าบาทขึ้นไป ตำแหน่งที่เก้าครับ D ซี ดี เอส Crown Director Star อย่างเงี้ยก็ Crown Director Star ในบริษัทเราครับต้องการเยอะแต่มีท่านศรีชนคนเดียวก็คือรายได้แปดถึงเก้าแสนบาทบางเดือนท่านทำเป็นล้านแต่ทำติดต่อกันหกเดือนแล้วถ้ามาดูตำแหน่งที่สิบครับ ดี ซี เอส คือ Diamond Star ทำรายได้ตั้งแต่นะครับอย่าตกใจนะครับทุกท่านที่อยู่ทางบ้าน เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน ต่อเดือนเยอะไหมครับซึ่งในธุรกิจเราครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างมีสี่ท่านลำดับที่หนึ่งก็คือท่านเพชรลลิพัฒน์เพชรวัชรพลสังกเสนรายได้ วันนั้นท่านโพสต์มีโฉนดที่ดินปาดเป็นเป็นร้อยร้อยแปลงเลยท่านตีมูลค่าแล้วน่าจะมาเป็นพันล้านตำแหน่งที่สองคนที่สองก็คือท่านสุขุมสุขโขไหมครับมีอสังหาริมทรัพย์มีเยอะแยะมากมายตำแหน่งที่สามคือครูน้อยร้อยล้านอาจารย์จรัสกับคุณจตุพรดวงพุทธเริ่มต้นจากเงินเดือนเหลือสิบสามบาท ตำแหน่งคนที่สี่ครับคนที่สี่คือปีน่ะหกปีน่ะไม่เกี่ยวว่าใครจะมาก่อนมาหลังนี่คือเขาเรียกว่ามันมันเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมไม่ไม่เกี่ยวว่าคุณจะมาก่อนมาหลังคนที่สี่คือท่านเพชรฝนเพชรปอเนี่ยมาหกปีทำแล้วได้เป็นล้านยอดเยี่ยมไหมครับแบบนี้ทีนี้ผมอยากให้คุณดูว่ามันเป็นทางเลือกและทางรอดยังไง ท่านดูนะครับ ผมกำลังเล่าให้ฟังว่าปัจจุบันเนี้ยผม ผมเช็คดูตามข่าวตามอะไรและหลายคนส่งรถคืนใช่ไหมครับส่งรถคืนแต่บริษัทเราครับชวนใครมาพากันออกรถบึ้นวันบึ้นวันดีไหมครับแบบนี้ท่านดูนะครับเนี่ยแต่ละคนออกรถทีมงานท่านวันนี้ที่มารับตำแหน่งก็คือตอนนี้ที่ท่านซี อี โอกล่าวถึงเมื่อกี้ท่านดาบพานิชต้นสายครับออกปาเจโร่มาท่านนราทิพย์ก็ออกปาเจโร่มาชวนท่านดาบประจักษ์ก็ออกปาเจโร่ใช่ไหมครับมาชวนไอ้ใครอีกล่ะ มาชวนท่านอดุลหลายๆคนเนี่ยออกปาเจโร่ท่านพานาราทิพย์ก็ออกไปเขาเรียกว่าแก๊งป่าเห็นไหมครับนี่แต่ละคนมีมีผลลัพธ์แก๊งป่าแก๊งขายปลาปาเจโร่พะนะวะ <laughs> ครับคือคือไม่ใช่แต่ทีมผมนะครับ ทีมทุกทีมที่ทั่วบริษัทท่านดูหน้าต่อไปครับว่าเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยคือ ผมเอาท่านเพชรลลิพัฒน์ให้ดูเยี่ยมสุดๆการเขียนเป้าหมายมีผลต่อความสำเร็จวันนี้ผมให้ดูว่ามันเป็นทางเลือกเมื่อเป็นทางเลือกแล้วนะเราสามารถที่จะเขียนเป้าหมายได้ดีไหมครับ อันนี้ครับคนระดับเพชร confirm อันนี้ภาพนี้ครับท่านผมให้กับท่านลลิพัฒน์ท่านดังๆนะครับท่านครับโอ้ <laughs> คือภาพนี้ครับท่านดูดาพานิชครับเมื่อสองปีที่แล้วหน้าหน้าดำๆเข้าฝ้าแล้วผมก็พาเขียนเป้าหมายว่าเพื่อน มันเป็นทางเลือกเพื่อนนะและมันเป็นทางรอดเพื่อนด้วย เราจะพาเพื่อนปลดหนี้ปลดสินมีรถมีบ้านมีเงินมีทองเราจะพาเพื่อนเพื่อนอยู่บ้านหลวงนะเราจะพาเพื่อนเป็นทางรอดเพื่อนเราจะพาเพื่อนอยู่บ้านใหม่มีบ้านใหม่เราจะพาเพื่อนจากกระบะเก่าๆมาเป็นรถท่านดูครับผมพาเขียนเป้าหมายวันนี้รถติดไว้ที่ที่บ้านเขาในห้องแถวปรากฏว่าเพื่อนๆตำรวจในกองกับในกกตยสองสี่มากินเหล้าด้วยกันมาเห็นป้ายแล้วขำกิ้งมากเลย <laughs> แต่ท่านดูครับผ่านไปสองปีท่านเขียนเป้าหมายปีหกสองตอนผมพาทำเริ่มต้นแต่มันยังไม่ได้ผลมันเป็นช่วงก่อสร้างใช่ไหมครับมาได้ผลตอนต้นปีนี้ดีไหมครับแบบนี้แล้วท่านก็พาทีมงานเติบโตเติบโตเอาปมไปกับท่านดาบพานี้ครับบาทาไร้เงาครับขออนุญาตท่านเอครับดูภาพต่อไป นี่ครับ มันเป็นทางเลือกยังไงผมให้ดูน้องมนัสศักดิ์ดีสวนครับ น้องมนัสศักดิ์ดีสวนเนี่ยเขาลาออกปีนี้ต้นปีแต่ผมได้คุยกับน้องแล้วเอ้าน้องทำไมต้องลาออกพี่ลาได้เป็น silver แล้วเดือนละแสนสี่แสนหก แล้วรู้ไหมครับ ผมขอเอกขอขอเขาเรียกว่าขอภาพน้องแล้วก็ขอใบลาออกน้องเนี่ยแล้วก็ขึ้นโพสต์ ปรากฏว่าโทรมาหาผมพี่ทับพี่ทับอย่าเฟิ่มลงอย่าเฟิ่มลงผมบอกท่านได้บอกพ่อกับแม่พนะวะ <laughs> ทีนี้ ผมก็เลยลบออกก่อนแล้วหลังจากนั้นผม ผมเห็นน้องเขาโพสต์เองเลยผมก็เลยบอกคุยเวลาไปเจอกันที่ประชุมว่าเอ้าน้อง อัน บอกพ่อกับแม่แล้วบอกบอกแล้วครับเพราะว่าเงินเนี่ยพ่อให้แม่เดือนละหลายผมผมก็เลยบอกพ่อกับแม่ว่ามาเฮ็ดธุรกิจนี้พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าเออขั้นมันดีเฮ็ดลูกพนะลูกพนะว่าเอาน้องมนัสศักดิ์นะครับท่านครับนี่คือเขาเรียกว่าในยุคโควิดนะครับมันเป็นทางรอดและทางเลือกและหลายคนครับพยายามหางานทำใช่ไหมครับแต่น้องมนัสศักดิ์เขาเจอโอกาสก่อนเราแล้วก็ทำธุรกิจนี้จนมีผลลัพธ์เงินเดือนเขาเขาหมื่นสามหมื่นสี่แต่มาทำธุรกิจนี้เดือนละเดือนละแสนสี่แสนห้ายอดเยี่ยมไหมครับนี่คือโอกาสที่เป็นทางรอดทางเลือกครับแล้วก็ดูหน้าต่อไปนี่ครับท่านซี อี โอพัฒนชาติเขียนโพสต์ไว้ผมเป็นตำรวจนะครับตำรวจยังมีสถานีใช่ไหมครับแต่ตำรวจที่มาทำ บี ยู จี สถานีเช่นกันอันนี้ก็คือสถานีความร่ำรวยเป็นที่ประชุมของทีมงานผมที่อยู่จังหวัดสระแก้วก็คือท่านดาบตำรวจทวีศักดิ์กับคุณวิไลวรรณบุญเที่ยงก็มีสายงานท่านผู้กองมาโนชแล้วอยู่ในห้องนี้ก็มี พระอาจารย์สุจยาศรียาทมภูที่เป็นต้นครับอันนี้เขาเรียกว่าสถานีตำรวจก็ไปโรงพักด้วยทำงานไปด้วยใช่ไหมครับเวลาว่างเอาเวลาว่างก็เอามาเป็นทางรอดและทางเลือกก็เข้ามาเรียนรู้กับสถานีความร่ำรวยก็คือ บี ยู จี และ BRP ดีไหมครับแบบนี้อ่ะปรบมือดังๆครับทุกท่านครับ <laughs> นี่ครับ ผมกำลังยกตัวอย่างว่าปีนี้คืออันนี้ผมเอาภาพมาให้ดูคร่าวๆภาพข้างบนครับเป็นท่านผอ.วีรพลนะครับฉลาดแย้มซึ่งเกษียณไปแล้วเนี่ยจะไปลงนายกอบต ต้องใช้ทุนนะครับ ค่าค่าเป็นเนาะคุยกันตรงๆ <laughs> ค่าบริหารก็คือใช้เป็นหลายล้านท่านดูนะครับท่านขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ หนึ่ง ตอนอายุหกสิบเก้าปีถัดลงมาภาคข้างล่างครับเป็นท่านผอ.จำนงท่านอาจารย์กรวรรณศรีราวงศ์เงี้ย ขับรถเบนซ์อันนี้คือผลประกอบการที่เป็นทางเลือกและทางรอดในช่วงธุรกิจนี้ ฝั่งขวามือครับตรงกลางฝั่งขวามือทีมงานของอ่าท่านดาบตำรวจเบิ้มดาบตำรวจชัยวิวัฒน์ก็คือชวนท่านสารวัตรอำนาจไปจองรถเบนซ์ยอดเยี่ยมไหมครับแบบนี้แล้วลงมาข้างล่างก็คือพี่หมอแขกอย่างเงี้ยออก เรียกว่าออกรถ บี เอ็ม สองคันแล้วยังไปเอารถเบนซ์อีกนี่คือมันเป็นโอกาสครับเอาปรบให้กับพวกคนเหล่านี้ทุกคนหน่อยครับแล้วทีนี้ครับท่านผมอยากให้ท่านดูนะครับ ทุนของบริษัทจดทะเบียนครับท่าน ห้าสิบ บาทมั่นใจไหมครับแบบนี้นี่ครับผมเข้ามาทำธุรกิจเพราะทุนจดทะเบียนของบริษัทไบเน็ตยูเนียนโกคอร์ปอเรชั่นจำกัดครับถึงห้าสิบล้านบาทนั่นคือหลักประกันปรบมือกับพ่อผู้มีแต่ให้ท่าน ซี อี โอ พัฒนชาติวันสาครับนะครับ ดูหน้าต่อไปท่านหน้าต่อไป นี่ครับในขณะที่คนอื่นหางานทำแต่ท่านอาจารย์ที่อยู่ชัยภูมิคนนี้ครับผมจำชื่อท่านไม่ได้ครับนี่ก็ลาออกมาลาออกมาแล้วมาทำเงินนั้นแสนสองแสนสามแสนยอดเยี่ยมไหมครับแบบนี้นี่คือโอกาสที่มันเป็นทางเลือกและทางรอดครับขออนุญาตดูหน้าถัดไปครับหน้าถัดไปครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ ในขณะที่วิกฤตนะครับในขณะที่หลายธุรกิจอื่นน่ะเจอวิกฤต แต่ธุรกิจเราครับท่านไปเปิดงานท่านเอ็มท่าน อี ซี ครับไปเปิดงานอยู่ที่ จังหวัด มหาสารคามคนล้นจนเราไม่ให้เข้าครับเพราะมันจะเกินกำหนดท่านรู้ไหมครับกลุ่มข้างบนคือท่าน อี ซี ครับไปเปิดงานกลุ่มข้างล่างคือกลุ่มที่เขาเจอโอกาสก่อนเราเขาเจอทางเลือกก่อนเราเพราะนั้นผมกำลังบอกว่าไม่เกี่ยวว่าใครจะมาก่อนมาหลังขอให้คุณเปิดใจรับโอกาสกลุ่มข้างล่างครับผมใจมากท่านก็คือ กลุ่มวัยรุ่นพันล้านครับรับโอกาสนี่ครับช่วงนี้ตำรวจดังไหมครับตำรวจดัง <laughs> ข้างบนก็เป็นตำรวจดังเหมือนกันนะครับส่วนข้างล่างผมก็เป็นตำรวจดังเหมือนกันนะครับก็คือดังไฟครับพี่น้อง <laughs> คือผมกำลังบอกว่าคำว่าดังคือชื่อเสียงโด่งดังอขออภัยครับทุกท่านก็คือ ไม่ว่าอาชีพไหนครับท่าน ผมยกตัวอย่างเนี่ยอาชีพไหนก็ช่างครับถ้าทำเสียหนึ่งอย่างมันจะรู้สึกว่ามันดังไปทั่วประเทศเพราะสื่อสื่อทุกวันนี้มันเร็วผมยกตัวอย่างยกตัวอย่างขออภัยนะครับสมมติว่าอาชีพครูถ้ามีครูคนใดคนหนึ่งโทษนะครับคือมีเรื่องไม่ดีเช่นข่มขืนลูกศิษย์อย่างเงี้ยมันก็จะดังทั่วประเทศคนก็จะเหมารวมไปเลยอันนี้เขาเรียกว่าชื่อเสียงโด่งดังไปในทางไม่ดีแต่อันนั้นคือหนึ่งคนนะครับแต่ครูทั่วประเทศเป็นเท่าไหร่เป็นหลายแสนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความกับความเป็นธรรมกับกับทุกกับ ธุรกิจเราก็เช่นกันครับอาจจะมีตำรวจหลายคนดังใช่ไหมครับดังเป็นเรื่องไม่ดีแต่ตำรวจที่มาทำ บี ยู ครับดังทุกคนเพราะรายได้เป็นแสนขึ้นไปครับสุดยอดมากๆเลยครับ นี่ครับ คือหลายๆคนครับมันเป็นช่วงวิกฤตที่บอกว่าโควิดเนี่ยมันเป็นวิกฤตยังไงดูครับ เพชรอ่าไม่ใช่เพชรคุณโกสตานะครับท่านจะเป็นเพชรแน่นอนครับโกสตาคุณจุ้ยนะครับอยู่ที่ จังหวัด อะไรนะ สกลนครใช่ไหมครับท่านพาทีมงานข้าราชการเนี่ยเข้ามาดูในช่วงวิกฤตที่มันเป็นโอกาสใช่ไหมครับนี่คือทางรอดของหลายๆคนดูหน้าต่อไปท่านหน้าต่อไป ดูครับมันมีหลายภาพนี่ครับ เรามาเจอ เรามาเจอโอกาสใช่ไหมครับเรามาเจอโอกาสเนี่ยหลายๆคนเดินไปแต่ทางซ้ายทางซ้ายคือ ไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับตื่นเช้าไปทำงานกลับมาดูทีวีนอนตื่นเช้าไปทำงานกลับมาดูทีวีนอนตื่นเช้าไปทำงานกลับมาดูแล้วก็กู้เงิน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 อนาคตเอามาใช้ผมเป็นคนหนึ่งครับที่กู้มาสิบเจ็ดปีมีหนี้สองล้านสามแต่หลังจากที่เรามาทางใหม่ทาง BUG and BRP คือทางขวาเนี่ย เขาเรียกว่าคนฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับ เราแค่เริ่มต้นทำเนี่ยเราเนี่ยเริ่มต้นทำในช่วงวิกฤตที่มันเป็นทางเลือกและทางรอดเนี่ยเห็นไหมครับผ่านไปหนึ่งปีสองปีทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นทุกคน สุดยอดไหมครับท่านครับเนี่ยนี่คือทางเลือกครับและทางรอดครับอขออนุญาตดูหน้าต่อไปท่านหน้าต่อไป ผมอยากให้ท่านดูว่าพวกผมเริ่มต้นสามคน สามคน เอาภาพบนก่อนครับภาพมุมขวามือเนี่ยก็คือท่านสมพงษ์เริ่มขี่มิตซูบิชิ แอล สองร้อยเนี่ยเงินเดือนเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทผมขี่ อีซู เอส แอล เนี่ยบชหนึ่งสองศูนย์เนี่ย ท่านทวีปที่อยู่ข้างล่างสุดเนี่ยก็ขี่รถมิตซูบิชิแชมป์เนี่ย ตอนนั้นเรายังไม่มีโควิดนะครับเรา เรามาโอกาสแล้วเราเลือกแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วง เป็นวิกฤตที่หลายคนมองว่ามันเป็นวิกฤตแต่คนที่มองหาโอกาสครับจะเอาวิกฤตเป็นท่านดูนะครับพวกผมทำมามีผลลัพธ์แบบนี้เพราะฉะนั้นหลายคนที่ทำมาเราทำผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีผลลัพธ์ก็จะได้เช่นกันครับทุกท่านอันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆเรามีเวลาเราจัดงานเนี่ย บริษัทเราครับโซนเบนซ์ก็อยู่เบนซ์โซน บี เอ็ม อยู่ บี เอ็ม โซนปอร์เช่อยู่ปอร์เช่โซนปาเจโร่โซนรถรถเอสก็อยู่เป็นโซนเป็นโซนต่อไปก็จะเป็นทุกท่านดีไหมครับแบบนี้ <laughs> ยอดเยี่ยมมากครับเวลาขี่ไปต่างๆเนี่ยโอ้สุดยอดมากขออนุญาตท่านเอครับดูหน้าต่อไปครับนี่ครับผมอยากให้ท่านดูว่ามันเป็นทางเลือกยังไงมันเป็นทางเลือกของผมเมื่อสิบปีที่แล้วครับสิบเอ็ดกว่าสิบเอ็ดปีสิบท่านดูครับ ตอนที่ผมลาออกแม่ผมร้องไห้ไม่คุยกับผมสามเดือนนะครับแต่หลังจากนี้ท่านมีความสุขครับเนี่ยแล้วก็เราก็เขาเรียกว่าทำให้แม่มีความสุขท่านดูภาพตรงกลางนะครับภาพตรงกลางคือผมได้มีโอกาสพาลูกชายผมก็ไปเที่ยวมันดีฟด้วยกับทีมผู้บริหารครับภาพข้างล่างครับผมมีโอกาสพาลูกสาวผมครับไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์และก็ฝรั่งเศสกับกับคณะผู้บริหารเมื่อโปรโมชั่นผ่านทีนี้ผมกำลังจะบอกทุกท่านว่ายังไงทางเลือกกับทางรอดเนี่ยท่านดูนะครับว่า เนี่ย ผมลูกเรียนมหาลัยเอกชนจบแล้วลูกชายลูกสาวครับผมเขาไปประทับใจที่ต่างประเทศผมก็เตรียมที่จะส่งลูกสาวผมเนี่ยที่ผ่านมาครับไม่ได้ส่งเพราะเราเจอโควิดเราเจอกันต่างประเทศเราเจอกันหมดแต่ กับเราที่ทำ บี ยู จี เนี่ยเราไม่เจอใช่ไหมครับเพราะเราเรารู้ว่าในวิกฤตมันเป็นโอกาสเราก็เลยเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินพอตอนนี้ลูกอยากไปเรียนต่างประเทศ พอโควิดเปิดต่างประเทศเปิดเราก็มีโอกาสที่จะเดินเรื่องส่งลูกไปเรียนต่างประเทศดีไหมครับแบบนี้ นี่คือในโอกาสครับมันจะมีวิกฤตเป็นทางเลือกและเป็นทางรอด เพราะนั้นผมอยากเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเป็นนี่คือโอกาสของท่านที่เป็นทางเลือกและก็ทางรอดทีนี้ผมอยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังว่า มันเป็นยังไงผมเปรียบเทียบท่านดูก่อนที่จะจบครับท่านลองดูตารางตรงนี้ดูนะครับท่าน ผมคิดท่านดูตารางแบบนี้สามตารางครับทุกท่านครับนี่ นี่ท่านดูครับนี่ ท่านดูนะครับนี่ โอ้ปากกานี้ได้ใจจริงเลย <laughs> ท่านดูนะครับงาน นี่คืองานประจำ ทีนี้ท่านดูนะครับอันนี้ช่องที่สองคือ ธุรกิจ ส่วนตัวที่ส่วนที่สามนะครับคือ B U G B R P ท่านดูนะครับ คือเราเราทำสมมติว่าใครใครที่สมมติว่าเราเรียนจบป.ตรีไปแล้วไปหางานทำสมมติว่าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผมยกตัวอย่างนะครับนี่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปหางานทำ หมื่นห้าพัน ผ่านผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีหรือ สิบปีท่านดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหน กับธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ท่านต้องมี ทำเล มีร้านค้าอ่ะทำเลกับร้านค้าเดียวกันนะ <laughs> ท่านต้อง ทำเองท่านต้องลงทุน ทีนี้มาดูอันแรกก่อนครับงานประจำเนี่ยสมมติว่าจบมาเนี่ยจบป.ตรีมาหางานทำสมมติว่า หมื่นห้าพัน ผ่านไปปีที่หนึ่งครับเริ่มอยากมีรถยนต์ก็ เขาเปิดให้กู้ก็กู้ ปีที่สองครับแต่งงานเริ่มวางแผนที่จะมีลูกมีเต้า กู้ที่จะซื้อบ้าน ซื้อรถยนต์กู้ซื้อบ้านซื้อรถยนต์เห็นไหมครับนี่ ผ่านไปปีที่สี่ปีที่ห้าปีที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าอันนี้ผมยกตัวอย่างผม แล้วก็อัพทีม upline ผมที่เป็นข้าราชการเนี่ย พวกเราครับเป็นตำรวจมาสิบเจ็ดปีใช่ไหมครับมีหนี้คนละเป็นตั้งแต่ประมาณล้านขึ้นไปเลยนะครับตัวนี้ทีนี้ มากครับที่หลายคนที่เกษียณไปแล้วจะปลดหนี้ได้ครับ ผมคุยกับทีมงานมาแล้วทีมงานไม่ ผู้ นะครับ ที่มา คุยแล้วเกษียณไปยังได้ แต่ที่ท่านมาดูนะครับนี่ธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ธุรกิจส่วนตัวสมมติว่าท่านเปิดร้านขายของอย่างนี้ครับนี่ท่านเปิดร้านขายของ สมมติว่าท่านลงทุน แสนหนึ่งลงทุนแสนหนึ่งหรือท่านจะทำการเกษตรทำไร่ทำนาทำการเกษตรนี่อันนี้สมมติว่าแปลงนาแล้วแต่ เลี้ยงวัวอะไรต่างเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวทำไร่ทำนาทำการเกษตรทำธุรกิจส่วนตัวท่านดูนะครับหนึ่งท่านต้องมีทำเลท่านต้องทำเอง ท่านต้องลงทุนเอง ผมทำนามาครับตั้งแต่เป็นเด็กนะครับผมยังไม่เคยเห็นชาวนาคนไหนนะครับปลดหนี้ธกสได้เลยนะครับตรงนี้นี่คือธุรกิจส่วนตัวแบบนี้ท่านต้องทำเองตลอดเหนื่อยก็เขาเรียกว่าหยุดก็ไม่ได้แต่ทีนี้ท่านมาดู บี ยู จี ครับทุกท่าน ท่านมาดู บี ยู จี ท่านมีงานประจำทำดีครับท่านมีธุรกิจทำดีครับแต่ในช่วงวิกฤตตรงนี้ท่านลองหาทุนมาสักก้อนหนึ่งครับถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำลง เจ็ดรหัสที่เป็นท่าน ซี อี โอ บอร์ดเนี่ยเขาเรียกว่า Fast Fast <laughs> Seven เนี่ยหรือจะสิบห้ารหัสเหมือนท่านดาบดลเนี่ย ท่านลงทุนมาครั้งเดียวเนี่ยเอาสมมติว่าโครงสร้างท่านอยู่แบบนี้นี่โครงสร้างท่านอยู่แบบนี้ เนี่ย โครงสร้างธุรกิจท่านแบบนี้ท่านลงทุนครั้งเดียวร้านค้าก็ลงทุนครั้งเดียวเหมือนกันแต่ว่า สินค้าในร้านค้าไม่ได้ลงครั้งเดียวแต่สร้างร้านสร้างครั้งเดียว ท่านซื้อของเดือนนี้ใส่แสนหนึ่ง เดือนนี้ขายของหมดเดือนหน้าท่านต้องซื้อใหม่นี่ตามผมนะครับสมมติว่าสิบเดือนน่ะท่านต้องลงทุนหนึ่งล้านนะครับอันนี้ก็เรียกธุรกิจส่วนตัว แต่ท่านมาดูธุรกิจเราครับท่านแค่แบ่งเวลาจาก บี ยู จี น่ะวันละหนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในช่วงวิกฤตนี่แหละครับแบ่งเวลามาทำหนึ่งถึงสองชั่วโมงเอางานประจำเอาธุรกิจส่วนตัวมาเรียนรู้กับ ระบบ B U G และก็ B R P เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ทำมันมีโครงการ หนึ่งไม่เกินสองปี ทำรายได้ขั้นต่ำๆหนึ่งแสนบาทต่อเดือนนี่ครับถ้าลงทุนมาในธุรกิจนี้ลงทุนครั้งเดียวสินค้าจบแล้วหมดเรื่องการขายของหลังจากนั้นเรียนรู้กับทีมเมื่อท่านสร้างองค์กรมันจะเติบโตออกไปออกไปเรื่อยๆตามแผนการตลาดครับ นี่คือข้อดีผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปี คนนี้อยู่บุรีรัมย์บุรีรัมย์ชวนคนศรีเกียรติศรีเกียรติไปอุบลอุดรกาฬสินธุ์มหาสารคามนครพนมชัยภูมิพิษณุโลกเพชรนาลำพูนลำปางเชียงใหม่เชียงราย นึกตามผมนะครับคนนี้อยู่เชียงรายเขาไปซื้อของอยู่เชียงรายวันอังคารวันศุกร์วิ่งขึ้นหาคุณเงินคุณออกวันอังคารวันศุกร์นี่คือเขาเรียกว่าทางรอดเอาง่ายๆถ้าท่านเริ่มต้นวันนี้ในช่วงวิกฤตเนี่ย เงินมาท่านวันอังคารวันศุกร์วันอังคารวันศุกร์แรกๆมันอาจจะมาอังคาร เดือนหนึ่งมันอาจจะมาสี่รอบห้ารอบแต่เมื่อท่านองค์กรเติบโตเขาเรียกว่า BUG และ BRP สามารถที่จะตอบโจทย์ท่านได้ในในโอกาสตรงนี้ในวิกฤตที่จะเป็นโอกาสตรงนี้ผมเห็นหลายๆคนเข้ามาแล้วในช่วงวิกฤตนี่แหละครับทุกท่านแล้วก็ออกรถออกรามีรถมีบ้านมีเงินมีทองจริงๆแล้วถ้าบริษัทเราครับไม่ติดโควิดเราจะไปเที่ยวตั้งสามครั้งนะครับนี่คือโอกาสที่ผมมาเล่าให้ฟังผมทำมาแล้ว สิบเข้าปีที่สิบเอ็ดผมตอนเริ่มต้นเงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ครับมันรับเหลืออยู่ สองพันหกร้อย แต่ ผมกล้าลาออกในเดือนที่สี่ครับในเดือนที่จะกล้าลาออกแล้วผมก็ คุณจันหอมก็มาช่วยกันเดือนที่หกคุณจันหอมก็ปิดร้านเสริมสวยก็มาช่วยกันดูแลทรัพย์สินดูแลเงินดูแลทอง แล้วเราก็มีโอกาสที่จะวางแผนได้ผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีผมขอเชิญชวนทุกท่านครับในโอกาสในวิกฤตในโควิดตรงเนี้ย หลายคนมองเป็นวิกฤตแต่คนที่มองเห็นโอกาส เขาจะเอาวิกฤตตรงนี้ครับมาทำเป็นโอกาสแล้วเราจะช่วยคุณทีมงานคุณจะช่วยคุณถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องธุรกิจโครงสร้างเป็นไหนก็ปรึกษากับทีมงานของท่าน เราจะช่วยกันแล้วเราจะเติบโตด้วยกันดีไหมครับแบบนี้ ผมเชื่อว่าผมทำมาแล้วสิบปีเนี่ยบริษัทเปิดมาสิบเก้าปีเนี่ยท่านลงทุนเป็นพันล้าน เรามาช่วยกันในช่วงวิกฤตแล้วเราจะเติบโตผมก่อนจะจบครับผมยกตัวอย่าง หลายๆคนครับมองเห็นต้นไม้ มองเห็นต้นไม้ครับมองว่าต้นไม้ทำไมมันใบร่วงใบหล่นหมด ต้นไม้ก่อนที่มันจะใบร่วงใบหล่นมันจะออกดอกออกผลผลิตเยอะแต่ทีนี้พอมันผลิดอกออกใบครับใบมันจะร่วงจะหล่นลงมา คนอื่นจะมองว่ามันต้นไม้นี้อาจจะแห้งเหี่ยวหรือตายแต่คุณคิดดูนะครับต้นไม้ที่มันกำลังเขาเรียกว่า ใบร่วงใบหล่นลงมาเนี่ย มันกำลังที่จะขยายใหญ่ขึ้น มันกำลังเตรียมที่จะออกดอกใหม่ออกใบใหม่ในปีถัดไปในปีถัดไป ท่านซี อี โอเล็งเห็นข้อสำคัญตรงนี้ครับ แผนการตลาดตรงนี้ครับเป็นในช่วงวิกฤตที่ท่านให้โอกาสพวกเราในการทำนะครับในการทำเขาเรียกว่าทำเจ็ดรหัส ในช่วงวิกฤตต่อไปผมเชื่อว่า เป็นต้นไม้ที่ขยายเปลือกแตกออกแตกออกโลกขยายใหญ่ขึ้นองค์กรท่านจะเติบโตวันนี้มีมีโอกาสที่ท่านจะต้องเลือก ผมขอเชิญชวนท่านเลือกเหมือนผมเมื่อผมเลือกเมื่อสิบเอ็ดปี ตัดสินใจหนึ่งไม่เกินสองปีผ่านไปวิกฤตจะเป็นโอกาสคุณแล้วคุณจะมีประสบความสำเร็จทุกคนวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ